เอาละครับ สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมใน Steal Brainrot นะครับ ซึ่งก็ผมเห็นแบบนี้มาสักพักแล้วนะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นเลย อันนี้ผมเข้ามาเล่นแบบเรียวๆเลยครับ ยังไม่รู้เลยมันให้ทำอะไรบ้าง อันนี้ให้ผมทำอะไร เก็บเหรอ อะไรซื้อ ฮะ อ่ะ เรารอ โอ้ย เก็บเงิน ซื้อรถฟอร์มออเดอร์บีฮะ ทำยังไงผมเข้าไม่ได้อะ อ๋อ คือเราต้องซื้อ อุ้ยนี้ทีมชีต คือมันขโมยกันได้ด้วยอย่างนั้นเลยเหรอ อันนี้น่าจะเอาไว้ตีเพื่อน นี่มานี่ เอ้ยยังไงเพื่อนเปิดแล้ว อันนี้คือเราทำยังไงอะขโมย อ๋อ แล้วก็ เอาไปบ้านเราเลย โอ้โห อ๋อ อ๋อ แล้วเขาก็จะมาขโมยกลับคืนได้เหมือนกัน แต่เราก็ต้อง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร อย่า แล้วทำไมเขาปิดประตู อ๋อ นี่ไง ล็อกเบส อ๋อ ล็อกไว้ได้60วิ ล็อกได้เวลาจำกัด โอเค อันนี้คืออะไรอะ ตบ มือตบ อันนี้สปริงวิ่งเร็วกับดัก มี rebirth ด้วย โอ้โห งั้นผมก็ต้องซื้อตัวอะไรที่มันถูกๆ อย่างเช่นไอ้นี่ ผมต้องซื้อพวก ตัวนูบเอาไว้ก่อน จะได้เงินเยอะๆ โอ้ทำไมแต่ละตัวแพงจังเลยอะ ผมซื้ออะไรไม่ได้เลยนอกจากนูบ อันนี้ของผมเหลือเท่าไหร่17 วิ อันนี้ใกล้เปิดละ ผมใกล้ขโมยได้ละ1 วิ ไปเลย ผมขออันนี้ก่อนเลย โบเนกาอาราบาลบู โดนผม นี่ไง เก็บ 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 ล็อก อ๋อ แสดงว่าต้องคอยมาล็อกเอาไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า cooldown มัน ทันกันพอดี โอเค ผมเข้าใจละ เข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะครับ แล้วถ้าผมขายได้เท่าไหร่อ่ะ 2,500 โอ้ ถ้า 2,500 นี่ก็ ซื้ออะไรแบบตั้งตัวได้เลยนะ ผมต้องรอจังหวะ อุ้ย นั่น เปิดช่องว่าง ขโมยเลย เปิดช่องว่าง อุ้ยแต่ไกลจังทันไหมเนี่ย อุ้ยโอ้ไม่ทันเขาวิ่งเร็วอะ ของเราใกล้หมดแล้วอีก10 วิ อุ้ยนั่น ประตูเปิด ประตูเปิด อุ้ยแม่นะประตูเราเปิด เร็วเข้าเร็ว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  โอเคแล้วก็กดล็อก โอเคเดี๋ยวผมขอซื้อไอ้นี่ก่อน สปริง โอเคมันมีประโยชน์มากเอ้ยผมเข้าไปทันไหมนี่นี่นี่ เอามาเลย epic อุ้ยแล้วผมใช้นี่ไม่ได้เหรอ โอ้โห อุ้ย เปิดแล้ว มาเลยอ้าว ออกไม่ได้ ไม่นะออกไม่ได้ ผม reset ตัวได้ไหม ต้อง reset ตัวทิ้งครับไม่งั้น นี่ไม่งั้นของเราจะโดนขโมยแทน โอเค เฮ้ยอันนั้น ตุงตุงสีทอง อ้าว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เรียบร้อยตุงตุงสีทอง เฮ้ย อุ้ยเพื่อนเอานี้ไปแล้วเอานี้แล้วกันเจเนอรี่ครับ โอ้โหไม่ทัน <laughs> คนนี้45 วิเฮ้ยนี่เปิดแล้ว นี่ เฮ้ยทันทันทัน ทันครับทัน คาปูชิโน่สีทอง เรียบร้อย1 วิกดล็อกกดล็อก โอ้โห150 บาทเลยเหรอ ได้ตังค์เยอะอยู่นะ แต่ผมไม่กล้าซื้ออะไรเดี๋ยว <laughs> ผมกลัวซื้อแล้วโดนขโมย อุ้ยอย่าเปิดช่องว่าง rebirth ใช้เท่าไหร่เอ่ย1 ล้านแล้วก็ อ๋อใช้ไอ้นั่นด้วย นี่ซื้อโอ้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอตัวใหม่ก็ได้ นี่ซื้อตัว diamond แล้วก็อันนี้ สำหรับทริปปี้ท็อปปี้ต้องใช้ตุงตุงกับทริปปี้ท็อปปี้ในการ rebirth ก็ใช้เงิน1 ล้านโอ้แพงอยู่นะ19 บาทเอามา เราขอตุงตุงด้วยตัวหนึ่ง เฮ้ย เรียบร้อยตัวเพชรซะด้วย ไม่ทันผมหรอก เรียบร้อย ผมเลงมานานแล้ว <laughs> ไอโอนิกาเพชรเนี่ย นี่ไงฮะนี่ไง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยทำอะไรน้อง ไม่ให้ออกหรอกครับ <laughs> ไม่ออกหรอกครับ เขาจะมาเอาคืนซะด้วยอะสิแต่ผมไม่ได้หรอกผมบอกเลย อุ้ยแต่คนนี้อยากได้มากเลยอะแบบตัวแพงมากเลยอะ เฮ้ยอันนี้ก็ให้เงินเยอะนะ55 บาทเลย ใช่ผมซื้อไปก่อนแล้วกัน55 บาท อุ้ยอันนี้โอ้โหไม่มีเงิน โอ้โห เฮ้ยอะไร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 โอ้โห เขาจะเอาคืนให้ได้เลยอะดิเฮ้ย หมอนี้ เอ้า อุ้ยเต็มโอ้โหเสียดายเมื่อกี้ <laughs> ผมขายทีมชีทิ้งดีกว่า แล้วตรงนี้ต้องเก็บไว้นะครับเก็บไว้ ใช้ในการ rebirth นั่น เอ้า มีกับดักด้วยเหรอ โหย มันตื่นเต้นตรงจะโดนขโมยด้วยนี่แหละครับ เดี๋ยวเข้าเขาโอ้โหไม่ทัน <laughs> คนนี้เนี่ยผมไม่เคยทันเลยอุ้ย legendary เลยเหรออันนี้เอามาเลย อุ้ยอันนี้ อุ้ยแต่ ไม่มีเงินอยู่ดีอะ น่าเสียดาย ผมยังล็อกยังได้อยู่ ผมต้องขายอะไรขายนี่ทิ้งมันผมจะ rebirth ได้ไหม อ๋อ โอ้ไม่ได้มันจะเป็นต้องใช้เลยต้องมีเอาไว้เลย โอเค ผมนึกว่า แค่ขอ แค่ซื้อมาได้ก็ได้เลยไม่ได้แค่ 2,000เฮ้ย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  อะไรอะไรอะไร ฮะ อย่า อุ้ยบ้านเปิดโล่ง บ้านเปิดโล่งอุ้ยแต่เขาไม่มีอะไรแล้วอะ <laughs> เขามีอะไรขโมยแล้วอะ ไม่มีอะไรเลย เอ้า โอ้ยไม่นะอันนั้นตัวแพงด้วย นี่ไงฮะ นี่อะไรออกไปนะ ไม่ออกก็โดนขโมยทั้งบ้านนะบอกเลย <laughs> ผมจะขโมยมาขายทิ้งด้วย ผมบอกเลย คนนี้เขาแค้นจริงนะเนี่ยคนเนี้ยผมไปขโมยไอ้ตัวกบเพชรเขาออกมา ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรดีๆเลย อันนี้อะไรดีๆคือผมขโมยมาหมดเลยผมได้ไม่ได้ซื้ออะไรเองเลย อุ้ยโอ้โห ตัวเพชรเลยอะราคา อุ้ย แย่งกันซื้อด้วย อุ้ยแย่งไม่ทัน ไอ้นี่เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะไอ้นี่ แหม แหมจ้องเลยนะจ้องเลยนะฮะ จ้องเลยนะ ยะ จ้องเลยนะจ้องเลยนะฮะ ปิดไม่ทันก็โดนผมหมดละผมบอกไว้ก่อนเลย อุ้ยได้ Legendary มาด้วยดีมากเลย ตอนนี้เต็มแล้วผมเจียมเจียมดีกว่าตอนนี้รอเก็บเงินอย่างเดียว รอเก็บเงินล้านหนึ่งแล้วค่อย rebirth ครับ ชิวๆเลยตอนนี้ ก็สำหรับวันนี้คงจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ